วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่ม จี ศูนย์ สี่ ศรีคชรักษ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ได้เข้าเรียนรู้ในสภาพจริงระยะที่สอง โรงเรียนสุรวิทยาคาร สถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ และร่วมกิจกรรมรับนักเรียนหน้าประตูโรงเรียน ร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง โดยมีนายสมศักดิ์บุญโต ผู้อำนวยการโรงเรียนสุรวิทยาคาร กล่าวพบปะนักเรียน และเชิญตัวแทนผู้เข้ารับการพัฒนาข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยนางทิตยาศรีล่า ประธานกลุ่มสี่ ได้กล่าวทักทายและแจ้งวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้สภาพจริงครั้งนี้ หลังจากนั้นได้รับการต้อนรับณห้องประชุมของโรงเรียนสุรวิทยาคาร โดยมีกิจกรรมดังนี้ พิธีกรแนะนำบริบททั่วไปของโรงเรียนสุรวิทยาคาร แนะนำวิทยากรพี่เลี้ยงจากจังหวัดอุบลราชธานี และวิทยากรพี่เลี้ยงจากจังหวัดสุรินทร์ แนะนำประธาน รองประธาน และเลขานุการของแต่ละกลุ่ม รับชมวิดีทัศน์ภาพความสำเร็จการบริหารสถานศึกษา โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ โรงเรียนสุรวิทยาคาร กล่าวต้อนรับและให้กำลังใจผู้เข้ารับการพัฒนา โดยนายสมศักดิ์บุญโต ผู้อำนวยการโรงเรียนสุรวิทยาคาร ก่อนที่จะมีการแยกย้ายการเรียนรู้ตามแต่ละฐาน โดยแยกเป็นกิจกรรมดังนี้ เรียนรู้ศึกษาดูงาน ห้องเรียนภาษาเวียดนาม นักเรียนได้เรียนรู้จากครูเจ้าของภาษาโดยตรง นักเรียนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยภาษาอังกฤษและภาษาเวียดนาม ได้อย่างคล่องแคล่วชัดเจน ศึกษาดูงานห้องเรียนภาษาญี่ปุ่น นักเรียนได้เรียนรู้จากเจ้าของภาษา ซึ่งทางโรงเรียนได้มีการเตรียมต้อนรับ ผู้ร่วมพัฒนาด้วยการแนะนำตนเองเป็นภาษาญี่ปุ่น และจัดกิจกรรมได้อย่างสนุกสนาน ศึกษาเรียนรู้ห้องเรียนภาษาจีน นักเรียนได้เรียนรู้จากเจ้าของภาษา ครูผู้สอนให้ผู้เข้าร่วมพัฒนาสวมใส่ชุดจีน เพื่อร่วมจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนร่วมกับผู้เรียน มีการสัมภาษณ์ตัวแทนนักเรียน เพื่อทดสอบการใช้ภาษาจีน สร้างบรรยากาศในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข ศึกษาเรียนรู้ดูงานห้องดาราศาสตร์ ที่ผู้เข้าร่วมพัฒนา เข้าไปเยี่ยมชมท้องฟ้าจำลองที่สุดอลังการ และได้สัมผัสกับบรรยากาศนอกโลก ซึ่งรายล้อมไปด้วยดวงดาวและจักรราศี มีการบรรยายถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจ ในระบบสุริยะและดวงดาวได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ได้ศึกษาดูงาน ด้านระบบสารสนเทศ การศึกษาระบบอินเทอร์เน็ตของโรงเรียน ความปลอดภัยในสถานศึกษา กล้องวงจรปิด การเข้าออก การลงเวลา การบริหารงานผ่านระบบเทคโนโลยีดิจิทัลของโรงเรียน เรียนรู้การบริหารงานทั้งสี่กลุ่มงานของสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ อย่างเป็นระบบครบกระบวนการ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
เกียรติยศ ของสพท ใช้เวลาสั่งสมมันนาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ
ช่วงบ่ายผู้รับการพัฒนาและวิทยากรพี่เลี้ยง เข้าเรียนรู้สภาพจริงสถานศึกษาขนาดเล็ก โรงเรียนโชคเพชรวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ มีนายพงศักดิ์ไพศิลป์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ได้ให้เกียรติกล่าวต้อนรับ คณะผู้เข้ารับการพัฒนา และวิทยากรพี่เลี้ยง รับชมการแสดงชุดพิเศษจากนักเรียนโรงเรียนโชคเพชรวิทยา และชมวิดีทัศน์ ผลงานการพัฒนาความเป็นเลิศ การบริหารจัดการ โดยใช้โชคเพชรโมเดล ขับเคลื่อนกลุ่มงานบริหารงาน สี่ กลุ่มงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการนี้นางพันธิราสายกลิ่น รองผู้อำนวยการโรงเรียนโชคเพชรพิทยา ได้นำเสนอภาพลักษณ์ความสำเร็จ การบริหารการศึกษาทั้ง สี่ กลุ่มงาน และวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การขับเคลื่อนหลักสูตรเชื่อมโยง ซี แอล ซี สู่สถานศึกษา โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี หลักสูตรอาชีพระยะสั้น เรียนฟรีมีอาชีพ รางวัลเหรียญทองระดับภูมิภาค หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา และการพัฒนาหลักสูตรต่ออุดมศึกษา ระดับภาค ระดับดีเลิศ ศึกษาธิการภาค สาม และผลงานรางวัลด้านอื่น ๆ ที่ส่งผลต่อผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ กลุ่ม จี ศูนย์ สี่ ศรีโคชรักษ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ขอขอบคุณครับ